COSCO Shipping Greenwater ศูนย์หนึ่ง เรือคอนเทนเนอร์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก เสร็จสิ้นการเดินทางครั้งแรกที่ท่าเรือหยางซานในเซี่ยงไฮ้ และจะเริ่มเดินเรือเป็นประจำทุกสัปดาห์ระหว่างเมืองใหญ่ในภูมิภาคชายฝั่งตะวันออกของจีน เรือมีความยาว หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด เมตร กว้าง ยี่สิบสามจุดหก เมตร เท่ากับขนาดของสนามบาสเกตบอล สิบ สนาม เรือติดตั้งกล่องแบตเตอรี่ขนาดเท่าตู้คอนเทนเนอร์ ยี่สิบ ฟุต เพื่อใช้ในการเดินเรือ
每一个每一个电池箱，
กัปตันเรือ COSCO Shipping Greenwater ศูนย์หนึ่ง
它是有
กล่าวว่า ชุดแบตเตอรี่หนึ่งชุดมีกล่องแบตเตอรี่หก
一千六百度电，然后它有六个
กล่อง แต่ละกล่องสามารถจ่ายไฟฟ้าได้
箱式电源，它就可以
หนึ่งพันหกร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง
保障了。一上一下的话，我们大概就消耗电八万左右吧。烧燃油的话，它就要在十五吨油左右。
ชุดแบตเตอรี่หนึ่งชุดเพียงพอสำหรับการเดินเรือในแต่ละวัน ที่ต้องใช้ไฟฟ้าประมาณแปดหมื่นกิโลวัตต์ชั่วโมงเท่ากับน้ำมันประมาณ สิบห้า ตันสำหรับเรือที่ใช้เชื้อเพลิง เมื่อเรือแล่นทุกๆร้อยไมล์ทะเล สามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้ สามพันเก้าร้อย กิโลกรัม ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง สิบสองจุดสี่ เมตริกตัน หลังจากเทียบท่าแล้ว เจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยทางทะเลของท่าเรือ ตรวจสอบชุดแบตเตอรี่ ระบบตรวจจับอัคคีภัย และระบบเตือนภัยของช่องใส่แบตเตอรี่เรืออีกครั้ง และฝึกอบรมลูกเรือในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่บอกว่าในกรณีเกิดสถานการณ์ไฟไหม้จะต้องใช้ระบบดับเพลิงเฮปตาฟลูออโรโพรเพน
电池普通的呃船舶火。
ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นคือการฝึกอบรมลูกเรือให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินให้ได้